วันนี้ลมแข็งออก <laughs> มาจากบ้านแล้ว <laughs> มาติดลมหนาวมาติดลมนี้ก็เรือเข้ามาทอดหมอ ที่ในหาด โลวัก <laughs> ที่ยามี มาจอดอยู่นี่ 4-5 ลำ เพราะว่าลมมันแข็งจับปลาไม่ได้วันนี้ <laughs> มาทอดหมออยู่ที่หาดโลวัก 4-5 ลำ เพราะว่าลมคลื่นใหญ่ลมแข็งวันนี้เป็นลมออกก็ว่าลมเหมันเป็นลมหนาว <laughs> เลยมาทอดสมอ อยู่ที่อ่าวโลวัก ออกหากินไม่ได้เลยมื้อมาปลุกลมมาเมื่อเช้านี้ เห็นลมมันแข็งก็ เข้ามาจอดกันอยู่ที่ชายหาดโลวัก <laughs> ลมไม่มีฝน แต่เป็นลมหนาวเป็นลม เย็นมาจาก มันก็เลยหลบลมขึ้น บ่ายๆมือจะแรงจะงบหรือเปล่า จะได้กินไหมเมื่อวานก็ไม่ได้ เพราะว่าลมมันแข็ง <laughs> วันนี้ก็มาจอดหลบคลื่นอยู่ที่หาดโลวักที่ย่ามี หาดสวยกันนะ ก็ไม่มัน ไม่เห็น ถ้า ปีใหม่ฝนใหม่ฟ้าใหม่นี้ถ้ามันไม่มีเที่ยวตรงไหนก็มาที่อ่าวย่ามี หาดโลวักได้นะครับมีหลายหาดที่ย่ามีนี่มีหาดคลองสนมั่งมีหาดโลวักมีแหลมปีก มีหาดสวยๆทั้งนั้น มาทางทะเลก็ได้ ส่วนมากก็จะมาทางทะเลมาเรือ สปริงบูท ที่มาจอดกันถ้าว่ามา นี้ ทางทะเลถ้าว่ามาทาง บนฝั่งนู้นมายาก มาท่องเที่ยวกันได้นะครับที่หาดโลวัก ที่ยามี นี่ก็เราติดลมติดคลื่นอยู่เนี่ยไม่ได้ออก ก็เลยมาจอดทอดหมอแล ชมวิว ที่หาดโลวัก ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยใน channel เกาะยาวช่อง YouTube นะครับ